สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลของเมื่อวานเนาะของวันที่ 31 นะคะพี่พี่จ๋า31 ตุลาซึ่งแอดให้เด่นที่ 1 5 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 5 ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะ 566 นะคะล่าง 73 อันนี้แอดหลุดไปเนาะ5มาหลักร้อยนะคะพี่พี่จ๋า5มาหลักร้อยสำหรับในรอบเฉพาะกิจพิเศษนะคะ 802 ล่าง 72 นะคะ อันนี้แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะ 865 ล่าง 56 ดูมาแบบนี้เนาะ เด่นที่ 5 วิ่งรูดที่ 5 นะคะ เน้น 57 มา 5665 นะคะ ก็มาบนล่างเลยเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ในรอบปกติ 249 ล่าง 38 นะคะ เด่นที่ 9 มาเนาะพี่ๆจ๋าในรอบ VIP บนส่วนวันนี้ 1 หลุดนะคะสำหรับรูดที่ 5 ก็มาเด้งๆบนล่างเลยเนาะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะตามกันต่อนะคะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ยังไม่กดกระดิ่งก็กดเอาไว้เด้อจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะตามกันต่อนะคะพี่จ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ 1นะคะ แนวทางของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามแอดเนาะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ทำเต็มที่แล้วเนาะก็นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ตัวเด่นนะคะพี่ๆจ๋าตัวเด่นของวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 1 0 แล้วก็ 8 นะคะ 1 0 แล้วก็ 8แอดจะวิ่งรูดที่ 8 นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 8 กันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 80 81 82 83 84 85 86 6 87 88 89 นะคะอ่ะอันนี้คือในสูตรเม็ดเดียวเนาะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับรูดที่8รูดที่ 8 ตัวที่แอดเน้นในวันนี้นะคะก็เน้นไปที่ 80 นะคะ 82 84 86 87 แล้วก็ 89 เนาะก็จะประมาณนี้นะคะแนวทางของแอดในวันนี้หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ